สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าว BoonNews นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เพื่อเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกๆคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า ฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อความสุขและความปลอดภัยของชีวิต ให้ความสำคัญต่อการฝึกใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อใคร ไม่ว่าเราจะมีภารกิจมากน้อยเพียงใดก็ตาม ก็ต้องไม่ให้เป็นข้อแม้ข้ออ้างหรือเงื่อนไข ในการทำใจให้หยุดนิ่งเพื่อความสุขและความปลอดภัยในชีวิตของเรา ความตายไม่มีนิมิตหมายว่าจะตายเมื่อใด ที่ไหนด้วยวิธีการใด เพื่อความปลอดภัยของชีวิตจึงต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้ไปเรื่อยๆโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะครับทำด้วยกายสบายใจสบายให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับทุกท่านครับในวันนี้เราจะมาร่วมกันติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญเพื่อเกื้อกูลต่อการทำใจของเราให้สบายและประกอบบุญญกริยาจากปตานุโมทนามัยบุญที่สำเร็จจากการอนุโมทนาบุญกันครับ ข่าวแรกครับพุทธศาสนิกชนในเขตพื้นที่ตำบลคลอง3และใกล้เคียงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้พร้อมใจกันจัดพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 272 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ 6 รอบ 72 พรรษาครับ
ชุมใหญ่ขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์โลก
เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาณตลาดจัมโบ้ตำบลคลอง 3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
พระชัย กราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตำบลคลองสามประธาน
ได้จัดพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 272 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สังฆังนามามิ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
บุญร่วมกัน
ครบรอบ 6 รอบ
สา
72 พรรษา
ธุ
โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุราชาติชัญโยเจ้าคณะตำบลคลองสี่เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการามเป็นประธานสงฆ์
พร้อมด้วย
และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วิรศักดิ์ หาดดา นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ไว้ ซึ่งประเพณีอันดีงามของไทย
โดยได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
และสืบทอด
จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พี่น้อง ต้องขอขอบคุณ ชาว แล้วก็องค์
จากนั้นสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ตรัสรู้ธรรม
และกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ
แด่พุทธบุตร
พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ด้วย
กัปปิยานิ
สำหรับพิธีตักบาตรในครั้งนี้นะครับได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ในเขตตำบลคลองสามและใกล้เคียงได้มาพร้อมใจกันประกอบบุญญกริยา เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อประโยชน์อันมหาศาลต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย
กันนะครับถวายเป็น
ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงสืบต่อไป
นะครับท่านผู้มี
และให้พสกนิกรนะครับมีความสุขทั้งกายและใจ
ท่าน วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนมากันหลายท่านทีเดียวนะครับ
ด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยครับ
นะครับเป็นการสั่งสมบุญจากความเคารพในทาน ซึ่งพระท่านสอนนะครับว่า
มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและคณาจารย์นะครับจำนวน 3 รุ่นณ เวิลด์พีซวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดปฏิบัติธรรมให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและคณาจารย์โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจำนวน 3 รุ่น โดยรุ่นแรกนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม รุ่นที่ 2 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคม และรุ่นที่ 3 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา จำนวนกว่า 150 ท่าน เพื่อให้คณะผู้บริหารและคณาจารย์ได้ผ่อนคลาย พักผ่อนกายและใจ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการดูแลเอาใจใส่เยาวชนของชาติอย่างเต็มที่เต็มกำลังตลอดปีที่ผ่านมา โดยกิจกรรมนะครับมุ่งเน้นให้ทางคณะผู้บริหารสถานศึกษา รวมไปถึงคณะคุณครูอาจารย์ครับได้บำเพ็ญกุศลไปด้วยด้วยการทำทานรักษาศีลฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนา พร้อมกันนี้ยังได้ศึกษานะครับหลักการปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้เกิดพลังใจในการดำเนินชีวิตพัฒนาจิตใจให้มีคุณภาพยิ่งดียิ่งขึ้นตลอดจนเข้าถึงความสุขความสงบภายใน ในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายครับ เช่น สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สมาทานธุดงค์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา รักษาศีล ผ่อนคลายร่างกายด้วยการออกกำลังกายนะครับ นอกจากนี้ยังได้ฟังธรรมเรื่องสมการความสุข พระพุทธศาสนาสู่การพัฒนาเยาวชนไทย ความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และครูผู้มีดวงใจบรมโพธิสัตว์ ซึ่งการได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทุกท่านรู้สึกปลอดกังวลจากภารกิจหน้าที่การงาน ได้ผ่อนคลายร่างกายและใจท่ามกลางธรรมชาติของขุนเขา ได้หลักในการดำเนินชีวิต เมื่อได้ปฏิบัติธรรมและรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์แล้ว ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้น ได้มีโอกาสนำหลักปฏิบัติธรรม 4 ประการครับ ตั้งแต่สติสบายสม่ำเสมอและก็หมั่นสังเกต มาปรับใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้มีความเข้าใจในธรรมะ พบความสุขภายใน เกิดกำลังใจในการทำหน้าที่ฟื้นฟูศีลธรรมในใจของตนเอง คนรอบข้าง และพร้อมที่จะนำศีลธรรมไปสู่ดวงใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เป็นคนเก่งและดีควบคู่ไปกับศีลธรรม เพื่อความสุขสงบรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป ทั้งหมดนี้นะครับคือภาพบรรยากาศกิจกรรมที่เกิดขึ้นณที่ปฏิบัติธรรมท่ามกลางธรรมชาติที่นำมาซึ่งกายที่สบาย ใจที่สบาย กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะคุณครูอาจารย์ ผู้เป็นดุจดังแสงสว่างให้กับเยาวชนคนเก่งและดีนั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย มอบหนังสือสวดมนต์และอาหารสำเร็จรูป เพื่อสนับสนุนสภาเด็กและเยาวชน อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหานพพรปุญญชโยปริญญาธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้แทนฝ่ายสาธารณสงเคราะห์วัดพระธรรมกาย และกัลยาณมิตรดำรงศรีขนาดหลวง ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย มอบหนังสือสวดมนต์จำนวน 150 เล่ม พร้อมด้วยนมกล่อง UHT 300 กล่อง ขนมซอง 100 ซอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 100 ชุด ให้แก่นายเจษฤทธิ์ นิลสนธิ ประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เด็กและเยาวชนตามหลักบวร คือบ้าน วัด และโรงเรียน โดยสภาเด็กและเยาวชนอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูล และพัฒนาพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดสระปทุม และชุมชนบ้านสระบัว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ด้วยสังคหธรรมตามหลักบวร คือบ้านวัดและโรงเรียน โดยมีกลุ่มเด็กและเยาวชนจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงเยาวชนในพื้นที่และชุมชนรอบวัดจำนวน 100 คนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากทางภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยกันบ้างนะครับโรงเรียนสอนสมบูรณ์ร่วมกับที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียนโรงเรียนสอนสมบูรณ์ครับ โดยทางโรงเรียนสอนสมบูรณ์นะครับร่วมกับที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 จำนวน 134 คน โดยได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรสุจิตราสุวรรณพงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปเป็นประธานกล่าวเปิดค่ายอบรมศีลธรรม ก่อนที่เด็กนักเรียนนะครับจะได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงและกล่าวคำฝากตัวเป็นศิษย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดสุชยามุนิเศรษโถเจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะและหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นเป็นประธานสงฆ์ สำหรับการจัดค่ายอบรมศีลธรรมในครั้งนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเป็นแบบบูรณาการที่สร้างความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนานครับสอดแทรกธรรมะในทุกๆกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีทีมงานจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสมาเป็นวิทยากรให้การอบรมในครั้งนี้ด้วย น้องๆนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการเข้าเรียนรู้ฐานวัฒนธรรมชาวพุทธกฎแห่งกรรม 5 ห้องชีวิตนรมิตนิสัยเข้าร่วมฐานกิจกรรม UG5 หรือว่า Universal Goodness ความดีสากล 5 ประการครับนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่นะครับฐานจัดพับเก็บฐานปัดกวาดเช็ดถูเป็นต้น โดยทุกกิจกรรมนะครับน้องๆเด็กนักเรียนนะครับก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ครับน้องๆคนเก่งและดีครับยังได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมรู้จักเรียนรู้การนั่งสมาธิเพื่อนำไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวัน ในคลาสของการเข้าเรียนนะครับก็มีการเรียนรู้ถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ หลายคนนะครับได้หลับตาแล้วก็นึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง บรรยากาศในวันนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ประทับใจ โดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับได้เล่าให้ฟังว่าได้เห็นบุตรหลานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากการเข้าร่วมอบรม ซึ่งผู้ปกครองทุกท่านนะครับพร้อมสนับสนุนสถานศึกษาให้ได้จัดกิจกรรมอบรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเพื่อให้บุตรหลานเป็นคนเก่งและดีควบคู่ไปกับศีลธรรมครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News ในวันนี้นะครับจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่กิจกรรมของทางสหภาพพุทธโลกหรือ World Buddhism Union ที่ได้จัดงานสัมมนาทางพระพุทธศาสนากันครับ สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณโรงแรมแกรนด์โฮเทลซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีที่พระธรรมจารย์ไท่จือ ได้นำพระพุทธศาสนาแบบมนุษยนิยมครับมาเผยแผ่ในไต้หวัน โดยพระพุทธศาสนาแบบมนุษยนิยมนะครับ หรือการให้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง คือได้ทำทุกอย่างขึ้นกับการกระทำของมนุษย์ ไม่เน้นการสวดอ้อนวอนขอเทพเจ้าให้ช่วยเหลือ ซึ่งภายหลังองค์กรพุทธต่างๆก็ใช้พระพุทธศาสนาแบบมนุษยนิยมครับเป็นแนวทางในการเผยแผ่เกือบทั้งสิ้นอาทิวัดฝอกวงซานหรือสือจี้เป็นต้น โดยในงานสัมมนามีการกล่าวเปิดงานโดยพระธรรมจารย์จิ้งเหยาประธานพุทธสมาคมแห่งไต้หวัน ก่อนที่จะได้มีการอภิปรายหมู่ในหัวข้อต่างๆหลากหลาย โดยมีการใช้ฮั่นหยูหรือว่าภาษาจีนตลอดงานเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้มีการสวดอำนวยอวยพรโดยคณะสงฆ์ทั้งทางฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายาน ในส่วนของผู้แทนมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายได้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ได้แก่พระอติคุณทิตวโร ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย พระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย ด็อกเตอร์ครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาวัดพระธรรมกาย พระมหาอิทธิพลอิทธิชโยครับเจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรมปักกิ่งหรือเปจิง และพระพรชัยพลวัฒโมนะครับด็อกเตอร์หัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลกนี่คือภาพของพุทธบริษัทที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากภาคพื้นอเมริกากันบ้างนะครับเริ่มต้นที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยครับ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์ทางด้านพระอาจารย์ซันเดอร์นะครับเขมธรรมโมนำสาธุชนในการประพฤติปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำพาสาธุชนครับถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จากนั้นนะครับเข้าสู่พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยครับโดยมีกัลยาณมิตรปฐมรัตน์กัลยาณมิตรสรณรมคำสายทองและกัลยาณมิตรไพฑูรย์เพ็งสุขเป็นประธานนำกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยด้วยครับ จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย ซึ่งจะมีการประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยนะครับที่วัดแห่งนี้เป็นตลอดในช่วงเวลาของการเข้าพรรษาในทุกๆวันอาทิตย์ด้วยครับ จากนั้นครับเข้าสู่พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรบุญเสริมเรืองนภาพรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อสืบสานอริยประเพณีของชาวพุทธอันงดงาม ก็มีน้องๆเยาวชนคนเก่งและดีนะครับชาวท้องถิ่นก็มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ ทำให้เห็นว่าสันติภาพภายนอกนั้นเริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ แล้วก็จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันนะครับหลังจากตักบาตรแล้วร่วมกันถวายภัตตาหารเพลนะครับณห้องของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รับประทานอาหารร่วมกัน และภาคบ่ายนะครับได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระมหานิรุตรัตนสุโภครับได้เล่าปกิณกะธรรมให้สาธุชนได้รับฟังเพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็สร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ครับพระอาจารย์ซันเดอร์เขมธรรมโมครับยังได้นำพาชาวท้องถิ่นทำกิจกรรม Small Group นะครับ โดยท่านได้เล่าธรรมะเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็เกื้อกูลต่อการนั่งสมาธิเพื่อค้นพบความสุขภายในให้แก่ชาวท้องถิ่นด้วย ทำให้ทุกท่านนะครับก็ต่างเกิดความประทับใจแล้วก็มีกำลังใจในการฝึก meditation หรือว่าสมาธิยิ่งขึ้นไปนั่นเอง นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมที่วัดแห่งนี้ครับยังมีโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์ด้วย โดยมีการเปิดสอนระดับกลางครับ โดยมีกัลยาณมิตรทันเลธิและกัลยาณมิตร ถนอมรัตน์หัสชัยทำหน้าที่เป็นครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งก็มีชาวท้องถิ่นนะครับหัดผันวรรณยุกต์นะครับแล้วก็เรียนรู้ภาษาไทย เนื่องจากภาษาไทยเป็นภาษาที่เมื่อได้ฟังและพูดแล้วก็เกิดความไพเราะและก็สื่อสารเข้าใจง่ายโดยเฉพาะเป็นภาษาที่รักษาวิชาธรรมกายอยู่ด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับยังคงอยู่ในภาคพื้นอเมริกามาร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครับ ที่ซีแอตเทิลนะครับภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทรัตนสูตรและสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นนะครับได้มีการจุดประทีปด้านหน้าภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและจุดประทีปด้านหน้ารูปภาพของผู้วายชนด้วย ต่อจากนั้นนะครับก็สู่ช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ครับเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีโดยมีกัลยาณมิตรนิริชาตินะครับไกรเซอร์เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพกัลยาณมิตรวิชพลพรฉัตรรัตน์กัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่งกัลยาณมิตรปูนพิไลบัมการ์ดเนอร์ครับทั้งหมดนี้คือรายนามของคณะท่านประธานผู้จุดประทีปในจุดต่างๆจากนั้นนะครับก็ได้เข้าสู่การกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับ จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุลด้านหน้าภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และได้ทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ด้วยครับ จากนั้นเข้าสู่พิธีถวายมาตกาภัตตาหารนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลไปยังบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์เป็นประธานบุญพิธี ทางด้านกัลยาณมิตรวิชพลพรฉัตรรัตน์นะครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนครับได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมที่ด้านหน้าอาสน์ ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพนะครับจะได้พร้อมใจกันกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีอุทิศบุญกุศลไปยังบุคคลอันเป็นที่รักที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับแด่คณะสงฆ์เพื่อเป็นการสืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ โดยการให้ความเคารพในทานด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นภาพนะครับที่ทุกท่านได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยการสั่งสม บุญญกริยาจากทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทานด้วยนั่นเองครับ ภาคบ่ายเข้าสู่พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับโดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านจุดความสว่างไสวภายนอกนำมาสู่แสงสว่างแห่งปัญญาครับด้วยการร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาพิษณุวิสุทธิยาโนครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเป็นธรรมาแห่งปัญญาบารมีด้วยครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์นะครับเมืองแห่งเทคโนโลยีที่สหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนะครับก็คือการปฏิบัติธรรมและรวมไปถึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้รวมกับห้องสมุดเมืองมอร์แกนฮิลล์เป็นการปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นครับ ที่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับเมืองแห่งเทคโนโลยีแห่งนี้ครับได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่น โดยพระอาจารย์ได้มีโอกาสแนะนำให้ชาวท้องถิ่นเรียนรู้ถึงวิธีการทำสมาธิหรือ meditation คือการนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นเสมือนประตูใจไปสู่แสงสว่างและความสุข ด้วยการนึกถึงดวงแก้วหรือว่าการท่องบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังอย่างเบาสบาย พร้อมกันนี้มีการปรับร่างกายนะครับของทุกท่านให้สบาย ผ่อนคลายร่างกายแล้วก็อิริยาบถในทุกส่วน ก่อนที่ทุกท่านจะได้เริ่มเรียนรู้การทำสมาธิเบื้องต้น และได้รับประสบการณ์จากการนั่งสมาธิ หลายท่านนะครับได้เล่าให้ฟังว่ารู้สึกความเบาสบายผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขในการปฏิบัติธรรม พร้อมกันนี้นะครับทุกท่านก็ยังได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ภายใน และก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติธรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งทุกท่านนะครับก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาของ meditation time หรือว่าสมาธินะครับนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้มีโอกาสเข้าสู่ช่วงเวลาของ Q&A ครับก็คือ question and answer ด้วย ได้มีการตั้งคำถามนะครับแล้วก็ได้รับคำตอบจากพระอาจารย์ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการฝึกสมาธิ ภายหลังนะครับจบโครงการทุกท่านก็ตั้งใจนะครับจะไปฝึกสมาธิที่บ้านอย่างเป็นประจำแล้วก็จะกลับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ห้องสมุดของทาง Silicon Valley ครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเช่นเคยสถิติ 10 อันดับแรกนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันว่ามีที่ใดที่ได้ top 10 กันบ้างครับ top 10 นะครับเริ่มต้นที่เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่ 1 คือนครหลวง 10 ครับอันดับที่ 2 นครหลวง 14 อันดับที่ 3 นครหลวง 1 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 6 ครับอันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นะครับนครหลวง 17 และอันดับที่ 9 นครหลวง 12 รวมไปถึงอันดับที่ 10 คือแก้วภูธร 1 นะครับ ต่อเนื่องที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเช่นเคยจากทั่วประเทศวันนี้นำมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 สกลนครครับอันดับที่ 3 มหาสารคามอันดับที่ 4 กาฬสินธุ์อันดับที่ 5 หนองคายครับอันดับที่ 6 อ่างทองอันดับที่ 7 นะครับลำปาง อันดับที่ 8 นะครับลำพูนครับอันดับที่ 9 ชัยภูมิและอันดับที่ 10 จังหวัดอำนาจเจริญครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเช่นเคยนะครับเชิญชวนทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับในครั้งนี้เราจะร่วมกันฉลองชัยก้าวเข้าสู่วันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมนะครับไปสู่เป้าหมายที่ 6,668,272,727 จบครับ โดยจะมีการฉลองชัยนะครับในวันอังคารที่ 27 สิงหาคมวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรม สวดแล้วส่งยอดกันได้นะครับที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW นะครับ ข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมครับในวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ขอเชิญร่วมพิธีมุทิตาสการะพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรม9ประโยคระดับโลกปีที่ 36 นะครับพิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาสำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายสังฆทานนะครับแด่คณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 14 ครับ และพิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 20 ครั้งที่ 172 ศูนย์กลางพิธีจัดขึ้นณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ ข่าวต่อไปครับถวายคิลานเภสัชหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับในวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมโดยจะมีการจัดกิจกรรมงานบุญนะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมที่จะถึงนี้เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องแก้วสารพัดนึก 2 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 494 4596 ครับ 064 469 6951 นะครับ ข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมพิธีบุพเปตพลีนะครับครั้งที่ 154 เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลนะครับให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา วันพระต่อไปนะครับจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 นะครับ ศูนย์กลางพิธีนะครับจัดขึ้นณหอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง LINE OA ของวัดพระธรรมกายด้วยก็ได้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพบกับรณกรกันได้ในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 10,000 รูปนะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแด่คณะสงฆ์4ประเทศ 14 จังหวัดภาคใต้ กิจกรรมงานบุญนะครับก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ศูนย์กลางพิธีจัดขึ้นณถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 991 6242 ครับ 081 651 9380 หรือที่ผู้ประสานงานบุญที่ทุกท่านสังกัดได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับเน้นย้ำช่องทางสำหรับการติดตามรับชม รับฟังนะครับข่าวสารงานบุญของทาง BoonNews ตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ปาปานังอาการนังสุขขัง การไม่ทำบาปนำมาซึ่งความสุข รณกรเอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ